โอ้ย เปียกเลย มาเกือบไม่ทัน ไหนไหน หวัดดีดิ โอ้ย เปียกผมเลยครับ FC ทุกคน โอ้ย ดูดิ ลูกหมาตกน้ำ <laughs> เอ้ย เกือบมาไม่ทัน แต่ไม่ทันอยู่ดีครับ ตกอีกแล้ว ตกทุกวันเลย ตกทุกวันเลย ฝนเอ้ยฝน ทำอะไรก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ โอ้ เปียก
โอ้ สวย
ไหน หวัดดีแม่ยัง สวัสดีครับ นักเรียน โอ้ ฝนตก นั่น หยุดแล้ว หยุด เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวก็ตกอีก มันมาเป็นก้อนๆ เป็นชุดๆ สวัสดีครับ มีการบ้านมาด้วย ไม่เปียกหรอกเนาะ การบ้าน เปลี่ยนชุดแล้ว สบาย เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดนักเรียนออกแล้ว จะไปไหนเนี่ย
จะไปรับพี่เดือน
รับพี่เดือนที่โรงเรียนอีก โอ้โห ฝนก็หยุดตกแล้วครับ ฝนหยุดตกแล้ว มืดครึ้มอยู่เลยนู่น โอ้ FC ทุกคน เนี่ย รอบทิศทางเลยเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ทิศทางเลย FC ทุกคนเนี่ย บอนสีเราก็รดน้ำบาดาลแล้วก็มันเหี่ยวเนาะ ก็โดนน้ำฝนมาด้วย ก็ชุ่มฉ่ำเลยเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ FC ทุกคน นี่ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไปหาดักหนูดักตะข่ายก็ยากครับ เพราะว่าฝนตก กลัวเปียก กลัวเป็นหวัดเนาะ ช่วงนี้ทำคลิปได้ยากครับ นี่ครับ มืดครึ้มทุกวันเลย ขอให้ FC ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ถ้าโดนเปียกฝนก็ยาก มันจะไม่สบายกัน เดี๋ยวก็จะไม่สบายกัน นี่ก็เช็ดหัวแล้วเนาะ เช็ดแห้งแล้ว เปียกเมื่อกี้ เปียกแค่แป๊บเดียว แค่นาที 2 นาทีเนาะ วิ่งรถมาเปียกกลางทางเนาะ เปียกกลางทางก็เลย <laughs> ถึงบ้านไม่ทัน เปียกเลยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีดิ สวัสดี FC <laughs> เฮ้ย ไหนร้องเพลงอะไรนะ ครูเขาสอนร้องเพลงอะไรนะ นะ ลืมอะ เพลงอะไรนะ ครูก็สอนร้องเพลงอะไรมั่งวันนี้ ก็สอนอะไรมั่งวันนี้ กินข้าวกับอะไรครับ วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ ไม่พูด
แก้วมังกร
อ๋อ แก้วมังกรกับอะไรด้วย
กับข้าว
กับข้าว
กับไก่
ไก่
จืด
ฮะ ต้มจืด อะไรอีก หมดยัง
หมดแล้ว
กินอิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บๆ ยังไง แซ่บๆ สองโป้
แซ่บ
แซ่บๆ สองโป้ดิ สวัสดีครับ แค่นี้แหละ ไม่กวนแล้ว เดี๋ยว <laughs> ป่วน <laughs> ตัวป่วนของเรา สวัสดีครับ